สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Car Land ช่องที่พาทุกคนไปรู้จักกับเทคโนโลยีด้านการทหาร ยานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นล่าสุดจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งถูกพัฒนาให้มีสมรรถนะที่ล้ำหน้ากว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด นั่นก็คือ AIM-X9 Sidewinder ขีปนาวุธชนิดใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจในสนามรบยุคใหม่ที่มีความซับซ้อนและท้าทายมากยิ่งขึ้น AIM-X9 Sidewinder ถือเป็นรุ่นพัฒนาขั้นสูงจากตระกูล AIM-9 ซึ่งเป็นขีปนาวุธแบบอากาศสู่อากาศที่ใช้กันมายาวนานตั้งแต่สงครามเกาหลี จุดเด่นของ AIM-X9 ก็คือการผสมผสานเทคโนโลยีเซ็นเซอร์นำวิถีแบบอินฟราเรดขั้นสูง ระบบนำทางอัตโนมัติที่แม่นยำ และความสามารถในการหลบหลีกจากการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ทำให้สามารถติดตามเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนสูง รูปลักษณ์ภายนอกของ AIM-X9 ยังคงคล้ายคลึงกับรุ่นเดิมแต่มีการปรับปรุงวัสดุให้ทันสมัยและทนทานต่ออุณหภูมิสูงในระหว่างการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของขีปนาวุธรุ่นนี้ก็คือความสามารถในการล็อกเป้าหมายได้จากทุกทิศทาง หรือที่เรียกว่า High Off Boresight Capability ซึ่งช่วยให้เครื่องบินสามารถยิงเป้าหมายที่อยู่ด้านข้างหรือแม้กระทั่งด้านหลังได้ โดยไม่จำเป็นต้องหันหัวเครื่องบินไปยังเป้าหมายโดยตรง เทคโนโลยีที่ทำให้ AIM-X9 โดดเด่นที่สุดคือหัวนำวิถีแบบ Imaging Infrared ไอ ไอ อาร์ ซึ่งสามารถสร้างภาพของเป้าหมายในรูปแบบความร้อน ทำให้แยกแยะเป้าหมายจริงกับกับดักความร้อน flare ได้อย่างแม่นยำอีกทั้งยังมีระบบอัลกอริทึมที่สามารถคาดการณ์เส้นทางการเคลื่อนที่ของเป้าหมายล่วงหน้า ทำให้การล็อกเป้าหมายมีประสิทธิภาพสูงมาก AIM-X9 ถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งกับเครื่องบินรบหลากหลายรุ่น เช่น เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เอฟ สิบหก Fighting Falcon และแม้กระทั่งเครื่องบินขับไล่ไร้คนขับในอนาคต ด้วยน้ำหนักที่เบากว่ารุ่นเก่า แต่ยังคงประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายได้อย่างรุนแรง ระยะยิงของ AIM-X9 ถูกเพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมโดยสามารถทำระยะได้มากกว่า สี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นระยะที่เพียงพอสำหรับการต่อสู้กลางอากาศในยุคปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบเครือข่ายของเครื่องบินและระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายเดียวกัน ทำให้สามารถแชร์ข้อมูลเป้าหมายและสถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ ในการทดสอบภาคสนาม AIM-X9 แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำในการยิงสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แม้ในสถานการณ์ที่มีการเคลื่อนไหวของเป้าหมายอย่างรวดเร็วหรือมีการป้องกันตัวจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ ด้วยเทคโนโลยี Multi Element Seeker หัวค้นหาเป้าหมายสามารถรับข้อมูลจากหลายมุมมองในเวลาเดียวกัน ทำให้การวิเคราะห์เป้าหมายมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น หนึ่งในจุดขายของ AIM-X9 ก็คือความสามารถในการ ยิงแล้วลืม Fire and Forget นักบินสามารถปล่อยขีปนาวุธออกไปและเปลี่ยนเส้นทางบินได้ทันที ไม่จำเป็นต้องควบคุมหรือล็อกเป้าหมายหลังจากปล่อยแล้ว ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการ สำหรับเรื่องของราคานั้น AIM-X9 Sidewinder มีราคาต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ หกแสน ถึง เจ็ดแสน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ล้านบาทต่อลูกขึ้นอยู่กับชุดอุปกรณ์เสริมและการบูรณาการเข้ากับระบบอากาศยานของประเทศผู้ใช้งาน แม้ว่าราคาจะดูสูงแต่ถ้าเทียบกับเทคโนโลยีและความสามารถในการรบที่เหนือชั้น ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างมากสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมเขี้ยวเล็บด้านการป้องกันภัยทางอากาศ ในด้านการใช้งานจริงสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแรกที่เริ่มนำ AIM-X9 มาใช้งานกับเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า และ เอฟ ยี่สิบสอง และมีแนวโน้มว่าจะส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในกลุ่ม NATO รวมถึงประเทศในเอเชียแปซิฟิกที่มีความร่วมมือด้านการทหารกับสหรัฐ เช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียและสิงคโปร์ซึ่งจะทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในอาวุธอากาศสู่อากาศที่ได้รับความนิยมสูงสุดในอนาคตอันไกล ขีปนาวุธ AIM-X9 ไม่ได้เป็นเพียงแค่พัฒนาการด้านเทคโนโลยี แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงในยุทธวิธีการรบสมัยใหม่ ที่เน้นความเร็วความแม่นยำและการประสานงานในระบบเครือข่าย เป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์สนามรบในอนาคตได้อย่างสมบูรณ์แบบ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับขีปนาวุธ AIM-X9 Sidewinder ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีอาวุธล้ำสมัยจากสหรัฐอเมริกา ที่อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของยุทธศาสตร์ทางอากาศในอนาคต หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Car Land เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับโลกแห่งเทคโนโลยีและยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ